ศัพท์ทหารวรคำ ผมยาว
แก้ไขครับ
จอนไม่กัน
แก้ไขครับ
หนวดไม่โกน
แก้ไขครับ
เสื้อมีขน
แก้ไขครับ
รองเท้าดำด้าน
แก้ไขครับ
กี่รายการ
สิบรายการครับ
สิบรายการหนึ่งร้อยครั้ง
หนึ่งร้อยครั้งขออนุญาตปฏิบัติครับ
ร้อยครั้ง
เดี๋ยว ตรวจก่อนสิ
ครับ
หมายผิดระเบียบ
เครื่องหมายผิดระเบียบ
สี่
สาม
ห้า
เชือกรองเท้าไม่มัด
เชือกรองเท้าไม่มัดสี่
ไม่คนบ้านใดนี่
เข็มขัดผิดระเบียบ
เข็มขัดผิดระเบียบห้า
ห้ารายการ
ห้ารายการญาติแก้ไขครับ
แก้ไขเบิดปี เชิญ
ครับ
นักรบพิเศษต้องผมสั้นหนวดโกนจอนกันเครื่องหมายมันรองเท้าเงาแก่งก้าวอาหารไม่เกียจคร้านออกกำลังเชื่อฟังเป็นเยี่ยมเปี่ยมด้วยคุณภาพทราบภารกิจครับ